สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ้งญ่ามาแชร์นะคะ วันนี้อยากจะมาแชร์การตกผลึกของตัวเองหลังจากที่เพิ่งกลับมาจากงานศพ แล้วก็อยากที่จะแชร์ว่าแบบถ้ามันต้องเป็นงานของเรา เราอยากให้มีและไม่มีอะไรบ้าง ส่วนตัวแล้วอะเป็นคนที่เชื่อว่าเมื่อเราตายแล้วปุ๊บเรา move on ทันที เรากลายเป็น pure positive energy ทันที ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่มานั่งพิลี้พิไลอะไรอาวรณ์กับอะไรก็แล้วแต่ที่ยังอยู่บนโลกใบนี้ เราจะรู้สึกว่าฉันก็แฮปปี้นี่ ฉันกลับมามีความสุขเป็น pure positive energy อะไรอย่างเงี้ย พอเรามีความเชื่อแบบเนี้ย เราก็เลยจะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของพิธีการศาสนาหรือใดๆขนาดนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าเมื่อตายแล้วอะ ก็เผาได้เลย <laughs> คือเราเชื่อว่างานศพอะมันเป็นงานของคนเป็น มันไม่ใช่เป็นงานของคนตาย เพราะว่าคนเป็นเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการทำใจเนาะ เขาอาจจะต้องแบบเออค่อยๆ move on ว่าคนคนนี้เขาจากไปแล้วด้วยการที่แบบมีงานศพหลายๆวันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบใจค่อยๆเข้มแข็งเข้มแข็งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าตายแล้วเผาเลยอะ คิดว่ามันน่าจะ move on ได้ไวกว่าเท่าที่เราเคยผ่านๆมา ต่อให้ระหว่างงานอะเขาจะเข้มแข็งขึ้นแค่ไหนอะ สุดท้ายวันที่เผาอะเขาก็ร้องไห้เสียใจอยู่ดี ดังนั้นน่ะก็เผาไปเลยค่ะ เนาะ แต่ถ้าอยากไปทำบุญอยากไปทำอะไรก็แล้วแต่ทีหลังเพื่อความสบายใจอะ ก็ค่อยไปทำ แล้วงานของเราอะ เราก็รู้สึกว่าอะถ้าเผาได้เลยก็โอเคแฮปปี้ แต่ถ้ามันมีเหตุที่จะต้องเก็บไว้เพื่อสวดศพหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่ให้สั้นที่สุด ให้ไวที่สุด พิธีรดน้ำศพไม่ต้องมี เพราะฉันอยากให้คนจำฉันในภาพที่สวยงามที่สุด ดังนั้นการเปิดโลงดูหน้าหรือการแบบอะไรก็ตามที่จะให้เห็นหน้าฉันในวันที่ฉันไม่พร้อม ไม่ต้องทำ ตัดจบไปได้เลย <laughs> คือคนที่เขาทำอ่ะ ฉันเชื่อว่าเขาก็มีความรักและปรารถนาดีและแบบอยากที่จะอยู่ใกล้ชิดกับร่างของคนที่เขารักมากที่สุด อันนี้ฉันเข้าใจนะ แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะ ฉันรู้สึกว่าไม่ต้อง เธอจำภาพฉันในวันที่ฉันสวยงามที่สุดพอ และถ้าเธออยากจะย้อน memory อยากจะอยู่ใกล้ชิดฉัน เธอมาเปิดดูวิดีโอฉันใน YouTube ในสิ่งที่ฉันแชร์ ใน mindset ที่ฉันมี ณ วันนี้แค่นั้นพอ เราใกล้ชิดกันด้วยจิตวิญญาณ เราใกล้ชิดกันด้วยความคิดทัศนคติได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใกล้ชิดกันแบบว่า อือ โดยเฉพาะในวันที่ไปแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันเป็นงานของเรา ไม่ต้องมีพิธีรดน้ำศพ ไม่ต้องให้ใครเห็นหน้าฉัน ในวันที่ฉันไม่พร้อมเด็ดขาด อันนี้ซีเรียสมาก ถ้าเผาได้เผาเลย ไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ต้องสวด สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน ไม่ต้องเผาได้เลย แล้วหลังจากนั้นถ้าเธออยากจะไปทำอะไรที่มันเป็นความสบายใจ ก็ไปทำ พอฉันไปแล้ว ฉันแฮปปี้แล้ว ฉันไปเป็น pure positive energy แล้ว ดังนั้นเนี่ย มันไม่ต้องอะไรอาวรณ์อะ เออ ทุกคนมันต้อง move on แล้วเราอยากให้เขา move on ได้ไวนะคะ และไม่ว่าจะเก็บร่างฉันไว้ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือจะเผาฉันเลยในวันนั้น คนที่ทำหน้าที่พิธีกร ไม่ต้องขยี้ ไม่ต้องทำให้ทุกคนซาบซึ้งการอยู่บนโลกนี้ของฉัน ไม่ต้องทำให้ใครร้องไห้ หยุด ไม่ต้องอ่านกลอนที่ขยี้หัวใจเหลือเกิน no ไม่ต้องเลยนะคะ คือส่วนตัวรู้สึกว่าบางคนเขาก็เศร้าอยู่แล้วอะ แล้วยิ่งมาฟังกลอนอะไรพวกนั้นที่แบบคนอ่านเขาจะชอบขยี้เนาะ ขยี้อารมณ์ให้มันลึกซึ้งให้มันเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ชอบ ไม่ต้องทำนะคะ แต่ถ้าฉันต้องไปจัดงานให้ใคร ฉันก็จะไม่ทำเหมือนกัน ฉันไม่ชอบความเศร้า ดังนั้นถ้ามางานศพที่ฉันจัดหรือเป็นงานฉันเอง แกไม่ต้องมาแบบมีน้ำตา เขาไปแล้วอะ แล้วเขาไปดีแล้ว ส่วนเผาแล้ว ก็เอาทั้งหมดไปลอยอังคารได้เลย ไม่ต้องเก็บไว้ เพราะฉันรู้สึกว่าถ้าอยากเห็นกัน มาดูฉันใน YouTube ได้ มาดูฉันใน ไอ จี ใน Facebook ที่ฉันเคยโพสต์ได้ นั่นคือฉันในวันที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ และมันคือความทรงจำ มันคือ memory ที่คุณจะได้รู้จักเราจริงๆ การที่จะเก็บสิ่งของอะไรสักอย่างไว้ เช่นเถ้ากระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยรู้สึกว่าแบบ อืม มันไม่ต้องก็ได้อะ มันก็คือสิ่งของที่แบบ อ๋อ เก็บไว้แล้วก็ เออ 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 แล้วไงอะ เดี๋ยวก็ลืมนึกออกใช่ไหม แต่ถ้า เออ คิดถึง ยังนึกถึงการเปิดดูรูปเก่าๆ วิดีโอเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ย เราว่ายุคเนี้ยมันทำให้ remind of someone อะ ได้ดียิ่งกว่าสิ่งของเหล่านั้นอีก ก็เลยรู้สึกว่า เออ งั้นไม่ต้องเก็บนะจ๊ะ ลอยไปได้เลยจ้ะ สมมติว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น เช่น จะต้องเจาะนั่นเจาะนี่อะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าไม่ต้องปล่อยให้ฉันไปตามครรลองไปเลยอะไรเงี้ย เพราะฉันก็รู้สึกว่าบางทีอะเรายื้อไว้ได้แค่ร่างอะ แต่ว่าจิตวิญญาณหรือ energy ที่อยู่ข้างในอะมันอาจจะไปแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นร่างเนี้ยมันอาจจะแบบทำงานอยู่ด้วยวิทยาศาสตร์การยื้อใดๆก็ตาม แต่ถ้ามันไม่มีพลังงานหรือจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในอะ มันก็คือร่างเปล่าๆอะ เข้าใจไหม ฉันอาจจะกลับไปเป็น pure positive energy แล้วก็ได้ เออ ดังนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องยื้อร่างนี้ไว้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเกิดเหตุที่จะต้องเจาะต้องใดๆที่แบบเพื่อยื้อชีวิตอะไรเงี้ย อืม ไม่ต้องหรอกมั้ง เออ ทำอะไรก็ได้ให้ฉันอะไม่เจ็บปวด จบ เท่านั้นพอ แล้วจะขอบคุณมาก อะไรเงี้ย <laughs> วันนี้ที่ไปอ่ะ เขามีการพูดคุยกันถึงเรื่องเนี้ยก่อนที่มันจะเกิดเนาะ แล้วเขาก็ follow ในสิ่งที่คุณตาเขาวิวเอาไว้อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ บางทีอ่ะ การพูดคุยกันเรื่องแบบเนี้ยก่อนอ่ะ มันก็ดีนะ อย่างเราอายุเท่านี้ใช่ไหม คือความตายอ่ะ มันไม่ได้มาแจ้งก่อนเนาะ ว่าอ่ะจะถึงเวลาแล้วนะจ๊ะ ดังนั้นฉันก็คิดว่า เออ บางทีมันก็ต้องคิดนะถึงเรื่องนี้บ้างว่าแบบเราอยากได้อะไร เราอยากให้มันมีอะไร เราโอเคกับสิ่งไหน เราไม่โอเคกับอะไร อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ดี ไหนๆวันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากงานศพเนาะ แล้วก็ได้คุยว่า เออ คุณตาเขาทิ้งวิวอะไรไว้ แล้วแบบที่บ้านเขา follow ยังไง ทำให้คุณตาเนี่ย เออ เขาไปสบายนะ อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากทำแบบนั้นบ้าง อยากที่จะตกผลึกบ้างว่า ถ้ามันเป็นงานของเราอะ เราอยากได้อะไร เออ ก็เลยแบบ เออ อยากที่จะมาแชร์ แล้วก็แบบเผื่อจะแบบ inspire ให้ใครๆอ่ะ ก็ลองคิดดูเล่นๆก็ได้ว่า เออ ถ้าวันหนึ่งมันเป็นงานของเราอ่ะ หรือถ้ามันเกิดเหตุนู่นนั่นนี่อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย เราต้องการอะไร แล้วเราได้สื่อสารออกไปให้คนรอบข้างรู้หรือเปล่า เราว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่จะพูดคุยกันนะคะ สำหรับเราความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพราะเรารู้สึกว่าร่างเนี้ยมันเหมือนเป็นเครื่องจักรนึกออกไหม เครื่องจักรเนี้ยมันต้องมีพลังงาน แล้วพลังงานน่ะก็คือจิตวิญญาณ วันหนึ่งที่ร่างเนี้ยเขาอาจจะแบบไม่ไหวแล้วอะ จิตวิญญาณหรือพลังงานมันก็ต้องออกไปนึกออกใช่ไหม เหมือนกับโทรศัพท์อะ โทรศัพท์เครื่องเนี้ย ถ้าวันหนึ่งแบตมันรั่ว แบตมันพัง แล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ โทรศัพท์เนี้ยมันก็ใช้การไม่ได้แหละ ก็พังก็จบใช่ไหม แต่ตัวพลังงานอะ ตัวไฟที่เราใช้ชาร์จเพื่อให้โทรศัพท์เนี้ยมันใช้งานได้อะ ไฟนั้นมันไม่ได้ไปไหนเว้ย ไฟนั้นมันก็ยังคงเป็นไฟนั้นอยู่อะ แล้วมันก็คงจะไปให้พลังงานกับโทรศัพท์เครื่องอื่นได้อีก ได้ต่อ นึกออกไหม ดังนั้นพลังงานนี้มันไม่ได้หายไปไหน คนที่เขาตายอะ เขาไม่ได้หายไปไหน เขาก็เป็น pure positive energy ที่อยู่รอบตัวคุณ แล้วคุณจะ link in กับเขาก็ต่อเมื่อคุณอะก็มีพลังงานของความ positive เหมือนกัน ดังนั้นอะเราก็เลยรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า มันเป็นมุมมองเกี่ยวกับความตายที่เรามีเนาะ แล้วเราสบายใจที่เราจะคิดแบบนี้ แล้วก็เชื่อแบบนี้ ดังนั้นอะ มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ เพราะมันเป็นความเชื่อ ก็มาแชร์เท่านี้นะคะว่า เออ ความเชื่อเราเป็นแบบไหน เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ย เผื่อจะ inspire ให้แต่ละคนน่ะ ก็ไปคิดเหมือนกันว่า เออ อยากได้อะไร รู้สึกแบบไหน มองความตายเป็นยังไง อะไรที่เราสบายใจ ก็ทำตามความสบายใจของเรา ไปละค่ะ บ๊ายบาย